เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน พวกเรากลุ่ม
สุภตะเยาวชนคนคุณธรรม
เป็นตัวแทนจาก
โรงเรียนบางปะอินราชานุเคราะห์ 1
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานคุณธรรมระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายเรื่อง
MACE Model ศาสตร์พอเพียงสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน
The Project of MACE Model The Sufficiency Philosophy to Sustainable Development โดยมีสมาชิกดังต่อไปนี้ครับ 안녕하세요 저는สมเด็จชพาคีโบอิมิดา
大家好，我叫เขมิสลาเสาเงิน
こんにちは、皆さん、こんにちは。なにわたませんちゃんです。
Good afternoon. My name is เฉลิมชัยเคนะ
สวัสดีครับก็ผมนายยุทธภาพไม่เอี่ยมครับ
ที่มาและความสำคัญนะครับ พระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงมีพระราชดำรัสแก่พระสงฆ์นิกรชาวไทย เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นปรัชญาที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของทางสายกลางและความไม่ประมาท โดยจะต้องคำนึงถึงการรู้จักพึ่งตนเอง ความพอประมาณ พอมีพอกิน พอมีพอใช้ มีเหตุผลการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว ตลอดจนใช้ความรู้ ความรอบคอบและคุณธรรม ประกอบกับการตัดสินใจในสิ่งที่ควรจะเป็น โดยเหตุนี้ผู้จัดทำโครงงานคุณธรรมตระหนักในความสำคัญ จึงได้ผสมผสานศาสตร์ความรู้ในรูปแบบนวัตกรรม MACE Model 4ฐาน12กิจกรรม สู่ศาสตร์พระราชาสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน โดยมีนักเรียนแกนนำดำเนินกิจกรรมให้กับนักเรียนภายในโรงเรียน เพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียน ครูบุคลากรทางการศึกษา ครอบครัว ชุมชน และหน่วยงานอื่นอีกด้วยครับ วัตถุประสงค์นะครับ 1. เพื่อนำเสนอกิจกรรมฐานการเรียนรู้ MACE Model 4ฐาน12กิจกรรมให้กับนักเรียน 2. นะครับ เพื่อขยายผลขับเคลื่อนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และ 3. นะครับ น้อมนำการทำจิตอาสาและน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ครับ
สำหรับขั้นตอนการดำเนินโครงงานของเรานะคะ เริ่มจากการประชุมวางแผนระดมความคิดเพื่อกำหนดกิจกรรม ชี้แจงปัญหา ศึกษาหาข้อมูลและการทำโครงงาน ออกแบบนวัตกรรม MACE Model และสร้างกลุ่มนักเรียนแกนนำขึ้นมาค่ะ ต่อมาเริ่มดำเนินโครงงานโดยการไปปรึกษาพระสงฆ์และปราชญ์ชาวบ้าน ที่มีความรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จากนั้นนำมาพัฒนานวัตกรรม MACE Model เพื่อจัดกิจกรรมฐานการเรียนรู้ 4 ฐาน 12 กิจกรรม ได้แก่
M Moral
คุณธรรม ฐานคุณธรรมนำสู่ประกอบด้วย กิจกรรมสุภตะเยาวชนคนคุณธรรม กิจกรรมรอดอจิตอาสาคืนคุณค่าสู่สังคม กิจกรรมค่ายคุณธรรมจริยธรรม
A Agricultural
เกษตร ฐานพอเพียงก็เพียงพอประกอบด้วย กิจกรรมผักปลอดสารพิษพิชิตโลก กิจกรรม Organic Signature กิจกรรมยอดอ่อนทานตะวันไมโครกรีน
C Career
อาชีพ ฐานวิถีพอเพียงเลี้ยงชีพประกอบด้วย กิจกรรมน้ำพริกสมุนไพรใส่ใจสุขภาพ กิจกรรมราชาวันมาร์เก็ต กิจกรรมน้ำมันต์รวมตัวบัวลอยฟักทอง และ
E
Environment สิ่งแวดล้อม ฐานเกษตรอินทรีย์วิถีใหม่ประกอบด้วย กิจกรรมปุ๋ยหมักชีวภาพ กิจกรรม Smart Green และกิจกรรม Warm Mini Homestay นั่นเองค่ะ
ในส่วนของการดำเนินโครงงานของเรานะครับ จากการที่เราได้จัดทำโครงงานคุณธรรมในหัวข้อเรื่อง MACE Model ศาสตร์พอเพียงสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืนทำให้เราได้รับองค์ความรู้และประสบการณ์ ซึ่งถือเป็นการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันอีกด้วยครับ และยังเป็นการปฏิบัติตนตามหลัก 3 ห่วง2เงื่อนไข 4 มิติได้อย่างครอบคลุมครับ ซึ่งคณะผู้จัดทำดำเนินงานได้ดำเนินงานตามขั้นตอนโดยมีผลการดำเนินงานดังนี้ครับ 1. ผลจากการนำเสนอฐานกิจกรรมการเรียนรู้ MACE MODEL 4 ฐาน 12 กิจกรรม คือนักเรียนโรงเรียนบำเพ็ญราชานุเคราะห์ 1และนักเรียนเครือข่ายประถมศึกษา 5 แห่งได้ร่วมแลกเปลี่ยนความรู้กันในฐานกิจกรรมการเรียนรู้ MACE MODEL 2. ผลของการขยายขับเคลื่อนหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นักเรียนโรงเรียนเกิดความร่วมมือและเปลี่ยนความคิดสร้างสรรค์กันภายในโรงเรียน นักเรียนแกนนำได้สร้างความร่วมมือขยายผลลงสู่ชุมชนภายนอกได้ครับ 3. ผลที่นักเรียนได้รับจากการมีจิตอาสาและน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวัน คือนักเรียนสามารถนำผลิตภัณฑ์ที่ทำสำเร็จแล้วเนี่ยมาต่อยอดเพื่อเป็นรายได้ให้กับตนเอง ครอบครัวและสังคมได้นั่นเองครับ
สำหรับการศึกษาวิเคราะห์นะครับ จะแบ่งออกเป็น 3 หัวข้อ คือ 1 นะครับ ปัญหาและสาเหตุ คือการผสมผสานศาสตร์ความรู้ในรูปแบบของนวัตกรรม MACE MODEL 4 ฐาน 12 กิจกรรม เพื่อให้สอดคล้องตามบริบทของโรงเรียน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 2 นะครับ เป้าหมายและทางแก้ คือ เพื่อพัฒนาทักษะการใช้ชีวิต ทักษะทางความคิด และการทำงานร่วมกับผู้อื่น 3 นะครับ หลักการและหลักธรรมที่นำมาใช้ หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของรัชกาลที่ 9 และหลักจิตอาสาของรัชกาลที่ 10 ส่วนหลักธรรมที่นำมาใช้นะครับ ก็คืออิทธิบาท 4 ประกอบไปด้วย
ฉันทะ ฉันทะคือความพอใจ พอใจที่ได้ลงมือทำ
วิริยะความเพียรคือการตั้งใจทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้สำเร็จ
จิตตะจิตตะคือความพอใจในการทำกิจกรรมนั้นๆครับ
วิมังสาการไตร่ตรองก่อนทำกิจกรรมครับ
และหลักบวรนะครับ
บ้านคือสถานครอบครัวแห่งแรกที่คอยขัดเกลาให้เราเป็นคนดี
วัดคือวัดนิเวศธรรมประวัติเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธ
โรงเรียนคือโรงเรียนบางปะอินราชานุเคราะห์ 1เป็นที่ปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรมครับ
และหลักในการดำเนินชีวิตนะครับ แบ่งเป็นการกิน ดู อยู่ และฟัง เป็น
สามารถสรุปผลการดำเนินงานได้ดังนี้ครับ 1. นักเรียนโรงเรียนบางปะอินราชานุเคราะห์ 1และนักเรียนเครือข่ายโรงเรียนประถม5แห่งได้เข้าร่วมฐานกิจกรรมการเรียนรู้ MACE MODEL 2. นักเรียนได้เกิด